5 ข้อผิดพลาดที่ควรเลี่ยงเมื่อต้องอาบน้ำในหน้าหนาว เมื่ออุณหภูมิลดต่ำลง จนทำให้อากาศเย็นและหนาวเข้ากระดูกหลายคนคิดว่าการอาบน้ำอุ่นให้นานขึ้นนั้นเป็นเรื่องที่ดีและดึงดูดเพราะว่าการอาบน้ำอุ่นทำให้รู้สึกสบาย แต่คุณควรทราบว่าเมื่อฤดูกาลเปลี่ยนแปลง การอาบน้ำในช่วงที่อากาศหนาวเย็นก็มีข้อที่ควรหลีกเลี่ยงและไม่แนะนำให้ปฏิบัติอยู่เหมือนกันเรามาทราบถึงข้อผิดพลาดที่ควรเลี่ยงในการอาบน้ำในช่วงหน้าหนาวเพราะมันส่งผลต่อผิวและเส้นผมของคุณตลอดฤดูกาล 2 1 จุดอาบน้ำมากเกินไป การอาบน้ำมากเกินไปอาจทำให้ผมและผิวของคุณแห้งได้ในเวลาที่ต้องการความชื้นมากที่สุด อากาศหนาวเย็นมีแนวโน้มที่จะทำให้ร่างกายของคุณสูญเสียความชุ่มชื้นและการอาบน้ำบ่อยเกินไปหรือนานเกินไปอาจทำให้อาการนี้รุนแรงขึ้นส่งผลให้ผิวแห้งแตกและผมเปราะหักดังนั้นควรลดการอาบน้ำให้สั้นลง รวมทั้งหลังอาบน้ำควรมีการทามอยเจอไนเซอร์ทุกครั้ง 2 จุดอาบน้ำร้อนจนเกินไป แม้ว่าการอาบน้ำร้อนและอบไอน้ำจะฟังดูเป็นวิธีการที่ดีสำหรับวันที่อากาศหนาวจัด แต่น้ำร้อนเกินไปอาจทำให้ผิวของคุณแห้งมากขึ้นในช่วงฤดูหนาว การลดอุณหภูมิของน้ำสามารถช่วยป้องกันผิวที่ลอกเป็นขุยในขณะเดียวกันก็ลดค่าความร้อนลงด้วย 3 จุดสระผมของคุณมากเกินไป ผมที่มีความมันนั้นมีสไตล์เสมอ โดยปกติหนังศีรษะของคุณผลิตแต่น้ำมันตามธรรมชาติที่ทำให้ผมอิ่มน้ำและปกป้องผมจากความเสียหาย แต่การสระผมมากเกินไปสามารถขจัดน้ำมันเหล่านี้และปล่อยให้ผมขาดน้ำได้ ในฤดูหนาวน้ำมันเหล่านี้มีความสำคัญเป็นพิเศษ เพื่อปกป้องผมของคุณให้เงางามให้ล้างด้วยน้ำเปล่าแทนการใช้แชมพู เพื่อยืดอายุความเงางามของเส้นผม โดยไม่ต้องใช้น้ำมัน 3 4 จุดลืมใช้ conditioner ผมแห้งเสียจากความร้อนเป็นเรื่องปกติธรรมดาในช่วงฤดูหนาว เมื่อน้ำร้อนและอุปกรณ์จัดแต่งผมทำความเสียหายมากกว่าในช่วงเดือนที่อากาศอบอุ่นของปี การลืมปรับสภาพเส้นของผมของคุณเพื่อเติมน้ำมันธรรมชาติบางส่วนที่สูญเสียไปอาจทำให้ผมเกิดไฟฟ้าสถิตลองใช้ครีมนวดผมแบบไม่ต้องล้างออกเพื่อให้ผมชุ่มชื้นตลอดวัน 5 จุดอาบน้ำด้วยสบู่ก้อน การอาบน้ำด้วยสบู่ก้อนนั้นสร้างการระคายเคืองผิวหนังในฤดูหนาว และทำให้ผิวแห้งและอักเสบเพราะสบู่ดึงน้ำมันตามธรรมชาติออกจากผิว หลีกเลี่ยงการนำสบู่ก้อนถูไปตามตัว รวมถึงการเกาผิวหนังที่คันแนะนำให้ใช้สบู่อาบน้ำในฤดูหนาวแทนการใช้สบู่ก้อน ขอขอบคุณภาพโคลอนอีท็อกฟอตฟู